ทุกคนเคยเห็นภาพเซตนี้ไหมคะ ภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกมาประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เองค่ะ หรือประมาณหนึ่งเดือนนะคะ หลังจากที่ชาวบ้านบางกลอยอพยพจากบริเวณบางกลอยล่าง กลับขึ้นไปอยู่บริเวณบางกลอยบน ที่ที่เป็นที่อยู่ดั้งเดิมของบรรพบุรุษพวกเขาค่ะ โดยที่ผู้โพสต์ภาพเซตนี้นะคะ ระบุว่านี่เป็นฝีมือตัดไม้ทำลายป่าของชาวบ้านที่อพยพกลับเข้าไปอยู่ในป่าทำให้ประชาชนที่พบเห็นภาพเหล่านี้นะคะ ก็เกิดความไม่พอใจ เพราะว่าคิดว่าชาวบ้านที่กลับเข้าไปอยู่ในป่าค่ะกำลังทำลายทรัพยากรป่าไม้ของประเทศ แต่ว่าความจริงแล้วชาวบ้านที่อพยพกลับไปบางกลอยบน ตัดไม้ทำลายป่าจริงหรือเปล่า รวมถึงชาวบ้าน สามสิบ คนที่ถูกฟ้องดำเนินคดี ข้อหาบุกรุกแผ้วถางป่า มีรายละเอียดอย่างไร วันนี้ workpoint today จะเล่าให้ฟังค่ะ จากการลงพื้นที่บริเวณบ้านโป่งลึกบางกลอยนะคะ เรามีโอกาสได้พูดคุยกับชาวบ้านบางกลอยนะคะ ทั้งที่อพยพขึ้นไปอยู่บางกลอยบน แล้วก็คนที่อยู่ในหมู่บ้านคนอื่นๆด้วย รวมถึงได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ แล้วก็ได้โทรสอบถามข้อมูลรายละเอียดการที่ชาวบ้าน สามสิบ คนถูกดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกแผ้วถางป่านะคะ กับทนายความจากสมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน วันนี้ก็เลยจะมารวบรวมแล้วก็สรุปข้อเท็จจริงต่างๆเกี่ยวกับกรณีบางกลอยให้ทุกคนได้ฟังกันใน ห้า ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ทำไมชาวบ้านบางกลอยถึงจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในป่า จริงๆแล้วประเด็นนี้เราเคยเล่าสรุปไปในสกู๊ปข่าวชิ้นก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าจะขออนุญาตเล่าย้อนความสั้นๆในคลิปนี้ด้วยเพื่อให้ทุกคนเข้าใจเรื่องราวต่างๆไปพร้อมกันนะคะ คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยชาวกะเหรี่ยงบางกลอยอาศัยอยู่ในผืนป่าแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี บริเวณที่เรียกว่าบางกลอยบนแล้วก็บ้านใจแผ่นดินค่ะ พวกเขาอยู่อาศัยกันในป่ามาเป็นร้อยปีแล้ว แล้วก็ดำรงชีพด้วยการทำไร่หมุนเวียนค่ะ โดยการตั้งอยู่ของชุมชนเนี่ยมีเอกสารหลักฐานที่แสดงการตั้งอยู่มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะประเทศไทยได้ออกพระราชบัญญัติป่าไม้นะคะในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ ตามมาด้วยพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาตินะคะในปี สองพันห้าร้อยสี่ ค่ะ ก่อนจะมีการประกาศตั้งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานขึ้นนะคะในปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ คือถ้ามองจากไทม์ไลน์ตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าการตั้งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ชุมชนตั้งอยู่มาก่อนแล้วอย่างน้อยถึง เจ็ดสิบ ปีเลยทีเดียว แต่แน่นอนว่าพอมีการตั้งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานขึ้นแล้วเนี่ยการอยู่อาศัยทำกินของชาวบ้านในพื้นที่ที่ทับซ้อนกับพื้นที่อุทยานนะคะ ก็กลายเป็นสิ่งผิดกฎหมาย แล้วชาวบ้านที่อยู่อาศัยมาก่อนเนี่ยก็กลายเป็นผู้บุกรุกป่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยก็พยายามที่จะเข้าเจรจากับชาวบ้านเพื่ออพยพพวกเขาออกจากบริเวณบางกลอยบนแล้วก็ใจแผ่นดินที่กลายเป็นพื้นที่อุทยานแล้วเนี่ยให้ลงมาอยู่ที่บริเวณโป่งลึกบางกลอยล่างแทน โดยที่เจ้าหน้าที่ให้สัญญากับชาวบ้านนะคะว่าพอชาวบ้านย้ายลงมาแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่จะจัดหาที่ดินทำกินให้ใหม่แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วชาวบ้านได้ที่ดินทำกินไม่ครบนะคะ แล้วก็บางคนที่ได้ที่ดินทำกินเนี่ยก็ไม่สามารถทำกินได้เพราะพื้นที่ที่ได้รับมีสภาพเป็นหินค่ะ ไม่สามารถเพาะปลูกได้ ซึ่งตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่มีการอพยพครั้งแรกนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็เกิดการอพยพอีกหลายต่อหลายครั้งค่ะ แต่ว่าการอพยพครั้งที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวมาบ้างก็คือการบังคับอพยพในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งการอพยพครั้งนั้นนะคะ มีชื่อว่ายุทธการตะนาวศรีค่ะ ในปฏิบัติการยุทธการตะนาวศรีเนี่ย เจ้าหน้าที่อุทยานสนธิกำลังกับทหารชุดเฉพาะกิจนะคะ เข้ารื้อถอนแล้วก็เผาทำลายที่อยู่อาศัยของชาวบ้านชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเกือบ หนึ่งร้อย หลังคาเรือนทำให้เกิดการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในภายหลังนะคะ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย ศาลปกครองสูงสุดได้ตัดสินให้กรมอุทยานจ่ายเงินชดเชยให้กับชาวกะเหรี่ยงเป็นเงินรวมกว่า สามแสน บาท เนื่องจากว่าศาลเห็นว่าเจ้าหน้าที่อุทยานใช้อำนาจเกินความจำเป็นค่ะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานี้เอง คณะอนุกรรมการข้าราชการพลเรือนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็มีมติปลดคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะคะ อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ซึ่งเป็นผู้นำปฏิบัติการรื้อถอนแล้วก็เผาบ้านชาวกะเหรี่ยงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยให้ออกจากราชการนะคะ เนื่องจากว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเนี่ยหรือปปท.ได้ชี้มูลความผิดค่ะว่าคุณชัยวัฒน์เนี่ยมีความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ในกรณีที่เผาบ้านชาวกะเหรี่ยงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในกระบวนการต่อสู้เรียกร้องสิทธิ์ของชาวบ้านเนี่ยก็มีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นด้วย นั่นคือกรณีอุ้มหายคุณบิลลี่พอลจีรักจงเจริญค่ะคุณบิลลี่เป็นพยานปากสำคัญในคดีที่ชาวกะเหรี่ยงบางกลอยฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากกรมอุทยานนะคะ ซึ่งคุณบิลลี่เนี่ยหายตัวไปในปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ และหลังจากนั้นก็มีการสืบพบเพียงชิ้นกระดูกในเวลา ห้า ปีต่อมา แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีผู้กระทำผิดคนไหนที่จะต้องรับโทษในคดีนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็สามารถสรุปได้ว่าสาเหตุที่ชาวบ้านอยากจะกลับเข้าไปอยู่ในป่าบริเวณบางกลอยบนเนี่ยก็เพราะว่าพวกเขาอยากจะกลับไปอาศัยทำกินในที่ดินเดิมของบรรพบุรุษที่พวกเขาอยู่มาก่อนจะมีการประกาศตั้งอุทยานนะคะ ข้อสองค่ะ ชาวบ้านตัดไม้ทำลายป่าจริงหรือเปล่า กลับมาที่เซตภาพเจ้าปัญหานี้ค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลนะคะ เราพบว่าภาพเซตนี้เป็นภาพเก่า เคยถูกโพสต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ หรือว่าเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ดังนั้นน่าจะสรุปได้ว่าภาพเซตนี้ไม่เกี่ยวข้อง หรือว่าไม่ใช่ฝีมือของชาวบ้านที่เพิ่งอพยพกลับขึ้นไปบางกลอยบนเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็จากการลงพื้นที่เรามีโอกาสได้สัมภาษณ์พระตีนอแอะมิมิค่ะ พระตีนอแอะเป็นลูกชายของปู่คออี้นะคะ อดีตผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวกะเหรี่ยง ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
တ ဖတာ ကူတော့ဦး လဒါ ခေါ် ธรรมชาติ လဒါခေါ်
พระตีนอแอะบอกว่าชาวกะเหรี่ยงไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะตัดต้นไม้ขนาดใหญ่แบบนั้นได้นะคะแล้วก็
လာဖေ ဖိဘနာက ဘူ ထောညော เออว่าแต่ ထော ကဘနေ ဒါအာ ပွေခ နေဒိုခွိ နေနေက ဘူတဲ့
ที่สำคัญชาวกะเหรี่ยงจะไม่ตัดต้นไม้ขนาดใหญ่อยู่แล้วค่ะ ทีนี้หลายคนอาจจะตั้งข้อสังเกตนะคะว่าคำให้สัมภาษณ์ของชาวบ้านเนี่ยเชื่อถือได้จริงหรือเปล่า เราก็เลยไปสืบค้นเอกสารเพิ่มเติมค่ะ เป็นเอกสารที่ทางอุทยานชี้แจงเอาไว้เกี่ยวกับยุทธการตะนาวศรีนะคะ ว่าอุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้จากชาวบ้านในการเข้ารื้อถอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยประกอบไปด้วยเคียว ขวาน มีด แล้วก็อุปกรณ์ทำการเกษตรอื่นๆเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็สอดคล้องกับปากคำของชาวบ้านที่บอกว่าพวกเขาไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่มีกำลังมากพอจะตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูภาพอีกเซตหนึ่งนะคะ เป็นภาพเซตนี้ค่ะ ภาพเซตนี้เป็นภาพจริงนะคะ เป็นบริเวณบางกลอยบนที่ชาวบ้านอพยพขึ้นไปแผ้วถางเตรียมพื้นที่เพื่อทำไร่หมุนเวียนในปีนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทั้งหมด สิบแปด แปลงนะคะ รวมเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ค่ะ พอเห็นภาพแบบนี้แล้วทุกคนรู้สึกยังไงคะ บางคนก็อาจจะบอกว่านี่ไงล่ะ ชาวบ้านตัดไม้ทำลายป่าจริงๆ แต่ว่าความจริงแล้วการทำไร่หมุนเวียนเป็นการตัดไม้ทำลายป่าหรือเปล่า เราไปหาคำตอบกันค่ะ ข้อสามค่ะ ทำไมการทำไร่หมุนเวียนถึงต้องแผ้วถางและก็เผาต้นไม้ด้วย โดยปกติแล้วนะคะ ชาวกะเหรี่ยงเนี่ยจะอาศัยอยู่บนบริเวณพื้นที่สูงค่ะ ซึ่งวิธีการทำการเกษตรแบบหมุนเวียนเนี่ยเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมนะคะ ในการที่จะรักษาหน้าดินในพื้นที่สูงไม่ให้เสื่อมโทรมนะคะ แล้วก็เป็นวิธีการทำการเกษตรแบบยั่งยืนด้วย แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีข้อมูลทางวิชาการรองรับจำนวนมากเลยนะคะ ว่าการทำไร่หมุนเวียนนอกจากที่จะไม่ทำลายธรรมชาติแล้วยังเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติด้วยค่ะ ในเรื่องนี้นะคะเราไปฟังดรจตุพรเทียนมา นักวิชาการด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอธิบายเรื่องนี้เพิ่มเติมกันค่ะ
ระบบไร่หมุนเวียนเนี่ย เป็นระบบเกษตรกรรมยั่งยืนรูปแบบหนึ่งมันเป็น กิจกรรมทางนิเวศร่วมกันระหว่างป่าไม้กับเกษตรกรรมถามว่าทำไมมันต้องไปร่วมกันกับพื้นที่ป่าไม้ก็เงื่อนไขของภูมินิเวศมันเป็นที่สูงไงทีนี้มันก็เลยจำเป็นต้อง เปิดพื้นที่ เพื่อเปลี่ยนเป็นพื้นที่เพาะปลูกเป็นระบบเกษตรที่ปลูกพืชหลากหลายมากเลยนะทั้งข้าวแล้วก็พวกพืชผักอาหารที่ เอาไว้บริโภคในครัวเรือนภูมิปัญญาของกะเหรี่ยงเนี่ยจะไม่ปลูกซ้ำที่เดิมเพราะว่าถ้าขืนไปปลูกซ้ำที่เดิมเนี่ยหน้าดินมันจะเสื่อมโทรมก็เลยเป็นที่มาว่างั้นก็ต้องพักฟื้นเขาไว้ก็คือปล่อยให้เป็นไร่ซากหรือเป็นไร่เหลาคือปล่อยให้ต้นไม้มันขึ้นมาเพื่อมารักษาหน้าดินมาปรับปรุงความอุดมสมบูรณ์ของดินแล้วเราไปเห็นว่ามันเป็นต้นไม้เยอะๆเราก็เลยนึกว่ามันเป็นป่าโดยเฉพาะอย่างแก่งกระจานหรือบางกลอยเนี่ยเห็นชัดมากเลยว่าป่าที่ชาวบ้านไปตัดเป็นป่าที่ถูกปล่อยฟื้นฟูขึ้นมาแล้วก็มักจะเป็นป่าไผ่เหตุผลที่มันเป็นป่าไผ่เพราะว่าการฟื้นตัวของไผ่มันเร็วมันจะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ได้เร็วขึ้นบางพื้นที่ก็อาจจะใช้เวลาเจ็ดปีหรือสิบปีก็กลับมามาทำแปลงเดิมนี่คือวงจรของระบบไร่หมุนเวียนที่ผมถือว่ามันเป็นภูมิปัญญาที่ชาญฉลาดมากในเรื่องของการใช้ที่ดินทางการเกษตรบนสภาพเงื่อนไขของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สูง
ฟังแบบนี้แล้วหลายคนก็อาจจะยังไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะยังสงสัยว่าต้นไม้ที่ถูกตัดไปแล้วมันสามารถฟื้นฟูตัวเองได้จริงๆหรือเปล่าใช่ไหมคะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างการฟื้นฟูไร่หมุนเวียนของไร่หมุนเวียนที่บ้านห้วยหินลาดจังหวัดเชียงรายค่ะภาพแรกนะคะเป็นไร่ซากที่ชาวบ้านเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ชาวบ้านก็จะปล่อยให้พื้นที่เนี่ยได้พักฟื้นนะคะ ต้นไม้ก็จะค่อยๆฟื้นตัวกลับมาเหมือนในภาพที่สองกับภาพที่สามค่ะ โดยภาพที่หนึ่งกับภาพที่สามนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นบริเวณเดียวกันที่ต้นไม้ฟื้นตัวกลับมาแล้ว ระยะเวลาที่ถ่ายเนี่ยค่ะห่างกันหนึ่งปีห้าเดือนอีกหนึ่งหลักฐานที่น่าจะยืนยันได้เป็นอย่างดีนะคะ ว่าการทำไร่หมุนเวียนเป็นวิธีการทำการเกษตรแบบยั่งยืนก็คือภาพไทม์แลปบริเวณป่าแก่งกระจานนะคะ ช่วงปีคศหนึ่ง พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบแปด ค่ะ จะเห็นว่าผืนป่าแก่งกระจานยังมีความเขียวขจีอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ แม้ว่าชาวบ้านจะอยู่อาศัยทำกินในผืนป่ามากว่าร้อยปีก็ไม่ได้ทำให้ผืนป่าหายไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ถ้าชาวบ้านทำไร่หมุนเวียนจะต้องใช้พื้นที่ ห้าพันสี่ร้อย ไร่จริงหรือเปล่า ตัวเลข ห้าพันสี่ร้อย ไร่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับไร่หมุนเวียนนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องพูดถึงที่มาที่ไปของตัวเลขนี้ก่อน ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เจ้าหน้าที่อุทยานขึ้นไปเจรจากับชาวบ้านบริเวณบางกลอยบนนะคะ เพื่อขอให้ชาวบ้าน ย้ายลงมาจากบางกลอยบนกลับมาอยู่ที่บางกลอยล่างค่ะ แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่าจะไม่ลงมานะคะ แล้วก็ขอทำไร่หมุนเวียนตามวิถีดั้งเดิม ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยถามชาวบ้านต่อว่า ถ้าชาวบ้านจะทำไร่หมุนเวียนจริงๆเนี่ยจะต้องใช้พื้นที่แปลงละกี่ไร่ ความเข้าใจคลาดเคลื่อนมันก็เริ่มจากตรงจุดนี้เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยไม่รู้จักหน่วยวัดแบบไร่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยชี้ไปที่แปลงที่ชาวบ้านถางเตรียมพื้นที่เอาไว้แล้ว ถามว่าพื้นที่เท่านี้ได้หรือเปล่า ชาวบ้านก็ตอบว่าใช่ค่ะ ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกกับชาวบ้านว่าพื้นที่แปลงนั้นเนี่ยมีขนาด สิบห้า ไร่ แล้วก็นำพื้นที่ สิบห้า ไร่เนี่ยไปคูณกับจำนวนปีนะคะ ก็คือ สิบ ปี แล้วก็คูณกับจำนวนครอบครัวของชาวบ้านที่กลับขึ้นไป ก็คือจำนวน สามสิบหก ครอบครัว กลายมาเป็นตัวเลข ห้าพันสี่ร้อย ไร่ที่สร้างความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะทีนี้ในมุมของนักวิชาการด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่ศึกษาเรื่องไร่หมุนเวียนมาเนี่ยก็อธิบายว่าตัวเลข ห้าพันสี่ร้อย ไร่มีความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงด้วย สอง เหตุผลค่ะ เหตุผลแรกนะคะก็คือโดยปกติแล้วชาวกะเหรี่ยงจะปลูกข้าวไร่เพื่อบริโภคภายในครัวเรือนเท่านั้นค่ะ เหตุผลที่สองค่ะ ชาวกะเหรี่ยงจะทำไร่หมุนเวียนเนี่ยโดยใช้แรงงานในครัวเรือนเท่านั้นนะคะดังนั้นนะคะด้วยสองเหตุผลนี้ชาวบ้านก็จะไม่สามารถทำไร่หมุนเวียนได้ขนาดใหญ่เกินกว่ากำลังในครัวเรือนที่พวกเขาจะทำการเกษตรได้ค่ะ แล้วก็จากการที่อาจารย์จตุพรเคยลงพื้นที่สำรวจมาเนี่ยพบว่าโดยปกติแล้วชาวกะเหรี่ยงจะทำไร่หมุนเวียนอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ไร่ต่อครอบครัวต่อปีเท่านั้นค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ปัจจุบันปัญหาของชาวบ้านบางกลอยถูกแก้ไขไปถึงไหนแล้ว ในส่วนของการแก้ปัญหานะคะ ปัจจุบันมีการตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านบางกลอยเนี่ยประกอบไปด้วยตัวแทนจากภาครัฐ แล้วก็ตัวแทนจากภาคประชาสังคมค่ะ ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ได้ทำการลงพื้นที่สำรวจข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็ นำมาปรึกษาหารือเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันค่ะ การทำงานล่าสุดก็คือยังอยู่ในกระบวนการพูดคุยเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาอยู่นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเองก็มีปฏิบัติการที่ชื่อว่ายุทธการพิทักษ์ป่าต้นน้ำเพชรค่ะ โดยเจ้าหน้าที่เข้าเจรจากับชาวบ้านเพื่อขอให้ชาวบ้านออกจากพื้นที่ป่านะคะ กลับมาอยู่บางกลอยล่าง แต่ว่าชาวบ้านยืนยันที่จะไม่ลงจากบางกลอยบนแล้วก็จะทำไร่หมุนเวียนค่ะ ก็เลยทำให้วันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ เจ้าหน้าที่เข้าจับกุมชาวบ้านทั้งหมด ยี่สิบสอง คน ตั้งข้อหาบุกรุกแผ้วถางป่าค่ะ ชาวบ้านถูกฝากขังก่อนที่ศาลจะมีคำสั่งปล่อยตัวโดยมีเงื่อนไขนะคะ คือไม่ให้ชาวบ้านกลับไปบริเวณพื้นที่พิพาทอีก นั่นก็คือบริเวณบางกลอยบน แต่ความจริงแล้วในคดีนี้ค่ะ มีชาวบ้านถูกออกหมายจับทั้งหมด สามสิบ คนคือนอกจาก ยี่สิบสอง คนแรกแล้วเนี่ย คนที่เหลือทนายความจากสมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนค่ะ ได้พาชาวบ้านเข้ามอบตัวแล้วก็ให้การกับพนักงานสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่จากการที่เราโทรสอบถามทนายความนะคะ ก็คือทนายแปมหรือคุณวราพรอุทัยรังสีเนี่ยค่ะ ทนายแปมก็เล่าให้ฟังนะคะว่าหลังจากนี้จะต้องพาชาวบ้าน ยี่สิบสอง คนแรกที่ถูกจับเป็นเซตแรกเนี่ยไปเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม เนื่องจากว่าในวันที่ชาวบ้านถูกจับกุมเนี่ยค่ะ ทนายความยังเดินทางไปไม่ถึงสภ.แก่งกระจานนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยจัดหาทนายความให้กับชาวบ้าน ซึ่งเป็นทนายที่ชาวบ้านไม่รู้จัก ทางทนายแปมก็เลยเกรงว่าอาจจะมีการให้ข้อมูลตกหล่นไปหรือเปล่า ก็เลยจะมีการพาชาวบ้านเนี่ยไปให้การเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่หลังจากนี้ค่ะ แล้วก็จะพาผู้เชี่ยวชาญด้านไร่หมุนเวียนไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะ เราก็ยังคงต้องติดตามความคืบหน้าของเรื่องนี้กันต่อไปค่ะ ทั้งผลการทำงานของคณะทำงานแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนชาวบ้านบางกลอยนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วคณะกรรมการจะหาทางออกให้ชาวบ้านได้หรือไม่ แล้วทางออกนั้นจะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน รวมถึงคดีความของชาวบ้าน สามสิบ คนด้วยว่าสุดท้ายผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรค่ะ